สรุปข่าวสำคัญประจำวันนี้นะครับนักลงทุนเมื่อเช้าที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าของบ้านเราครับทุกท่านก็มีการแถลงการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับต่อทางวุฒิสภาและก็สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐครับเรามาฟังในส่วนของรายละเอียดข่าวกันดีกว่านักลงทุนครับว่าเป็นอะไรอย่างไรบ้างข่าวตัวนี้ค่อนข้างยาวนะซึ่งผมก็ไม่อยากจะให้เราพลาดประเด็นสำคัญดังนั้นเดี๋ยวผมจะอ่านให้นักลงทุนได้ฟังเลยครับรายงานโดยเว็บไซต์ InfoQuest ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐแถลงต่อที่ประชุมร่วมวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาประเทศไทยซึ่งเป็นการกล่าวปราศัยต่อสมาชิกรัฐสภาและชาวอเมริกันทั่วประเทศเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่สาบานตนรับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาครับ การกล่าวปราศัยในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความปั่นป่วนในตลาดหุ้นอันเนื่องมาจากการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากแคนาดาและเม็กซิโกและก็รวมไปถึงประเทศจีนด้วย รวมทั้งข้อถกเถียงเกี่ยวกับการดำเนินการของกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลหรือว่า ดอช ของทางอีลอน มัสก์ที่มุ่งลดการใช้จ่ายของรัฐบาลกลางและก็ลดจำนวนข้าราชการลงด้วย ซี เอ็น บี ซี รายงานนะครับว่าในขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวคำปราศัยนั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเดโมแครตกว่า ยี่สิบ คนถือป้ายขาวดำที่เขียนว่า Save Medicaid และก็ Musk Steals นะครับตรงนี้โอ้ก็ถือว่ามีการประท้วงแบบอ่อนๆนะฮะ เปิดฉากยุคอเมริกาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ประธานาธิบดีทรัมป์เริ่มต้นด้วยการกล่าวว่าเมื่อหกสัปดาห์ก่อนผมยืนอยู่ใต้โดมของอาคารสภาคองเกรสแห่งนี้และประกาศการมาถึงของยุคทองแห่งอเมริกาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการดำเนินการอย่างรวดเร็วและก็ไม่หยุดยั้งเพื่อนำไปสู่ยุคที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเรา เราทำสำเร็จมากกว่าที่รัฐบาลส่วนใหญ่ทำในช่วงเวลา สี่ ปีหรือ แปด ปีและเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นความฝันของชาวอเมริกันกำลังจะเพิ่มมากขึ้นและก็ดีกว่าที่เคยเป็นมา ผมไม่สามารถที่จะทำให้พรรคเดโมแครตมีความสุขได้ ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวนะครับว่านี่เป็นการกล่าวปราศัยต่อสภาคองเกรสครั้งที่ห้าของผมและก็เป็นอีกครั้ง ที่ผมมองดูสมาชิกเดโมแครตตรงหน้าผมและก็ตระหนักได้ว่าไม่มีอะไรเลยที่ผมสามารถพูดเพื่อทำให้พวกเขานั้นมีความสุขหรือทำให้พวกเขาลุกขึ้นยืนยิ้มหรือว่าปรบมือไม่มีอะไรที่ผมทำได้ ผมอาจจะค้นพบวิธีรักษาโรคร้ายแรงที่สุด โรคที่อาจจะทำลายประเทศต่างๆให้หมดสิ้นไป ทรัมป์ได้กล่าวไว้นะครับ คนเหล่านี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้จะไม่ปรบมือจะไม่ลุกขึ้นยืน และแน่นอนว่าจะไม่โห่ร้องเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ พวกเขาจะไม่ทำไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มันน่าเศร้ามาก และมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น สมาชิกเดโมแครตที่นั่งอยู่ตรงหน้าผม เพียงแค่คืนนี้คืนเดียวทำไมไม่มาร่วมกับพวกเราในการเฉลิมฉลองชัยชนะอันน่าทึ่งมากมายสำหรับอเมริกา เดี๋ยวผมอธิบายให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพก่อนนะครับ ในระหว่างการแถลงต่อหน้าสภานั้นนะครับผมคือทุกๆ ครั้งที่ลุงทรัมป์กล่าวประโยคจบปุ๊บ ก็จะมีคนที่คอยสนับสนุนนะครับ รวมถึงสมาชิกพรรคลุกขึ้นยืน แล้วก็ปรบมือนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นั่งลง หลังจากที่ลุงทรัมป์พูดจบเขาก็ลุกขึ้นยืนอีก แล้วก็ปรบมืออีกนะฮะลุกนั่งลุกนั่งแบบนี้จนหัวข้อเข่าเสื่อมกันไปเลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันแน่นอนครับว่ามีคนสนับสนุนก็ต้องมีคนที่ไม่สนับสนุนครับ อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นพรรคฝ่ายตรงข้ามก็นั่งนิ่งๆเลยนะครับ หน้าตาก็บึ้งตึงนะฮะก็ดูแล้วไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นไปตามเอ่อเขาเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีเลยนะครับ ที่สองฝั่งจะไม่ค่อยถูกใจกันเท่าไหร่ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ลุงทรัมป์ต้องกล่าวมาบอกว่า พวกเขาจะไม่ปรบมือหรอก เขาจะไม่ลุกขึ้นยืนหรอกครับผม แน่นอนว่าเขาจะไม่โห่ร้องเพื่อเฉลิมฉลองให้กับเราด้วย นี่คือคำอธิบายครับ ที่นี้มาดูต่ออีกนิดนึงครับ ลุงทรัมป์ได้มีการกล่าวถึงนะครับ นักกีฬาข้ามเพศ ดี อี ไอ และอื่นๆ ทรัมป์ได้กล่าวว่าเขาได้นำเสรีการพูด กลับมาสู่สหรัฐอเมริกาอีกครั้ง และยังกล่าวถึงคำสั่งบริหารหลายฉบับของเขา โดยชี้ให้เห็นว่าเขาได้ทำให้ภาษาอังกฤษนั้นเป็นภาษาทางการของสหรัฐ และก็เปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกา และก็เปลี่ยนชื่อภูเขาที่สูงที่สุดในรัฐ阿拉สกาของสหรัฐ จากนั้นทรัมป์ก็ได้กล่าวว่าเขาได้ยุติการกดขี่ของโครงการด้านความหลากหลาย ความเท่าเทียม และการไม่แบ่งแยกหรือ ดี อี ไอ ในรัฐบาล และก็เสริมว่าประเทศของเรานั้นจะไม่ฝักใฝ่การตื่นรู้หรือว่า woke อีกต่อไป ประธานาธิบดีทรัมป์ยังได้กล่าวถึงคำสั่งของเขาที่ห้ามผู้ชายเล่นกีฬาผู้หญิง และคำสั่งของเขาให้การรับรองอย่างเป็นทางการว่ามีเพียงแค่สองเพศเท่านั้น ซึ่งก็คือชายกับหญิงครับ จากนั้นเขาก็ตะโกนทักทายแขกของเขาในห้องประชุมสภาคองเกรส คือเพตันแมกนับอดีตนักกีฬามัธยมปลาย ซึ่งกล่าวว่าเธอได้รับผลกระทบจากคนข้ามเพศที่เล่นกีฬาเป็นผู้หญิง ขณะเดียวกันประธานาธิบดีทรัมป์ก็กล่าวว่าเราทนทุกข์กับเงินเฟ้อที่เลวร้ายที่สุดในรอบ สี่สิบแปด ปี แต่บางทีก็อาจจะเป็นเงินเฟ้อที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเราเลยก็เป็นได้เหมือนกันครับ นี่คือสิ่งที่ลุงทรัมป์ได้กล่าวเอาไว้ ต่อมามาดูกันสักนิดหนึ่งครับนั่นคือ reaction ของตลาด จะสังเกตได้ว่านะครับเมื่อลุงทรัมป์ได้กล่าวจบปุ๊บ ตลาดก็ไม่ได้มี reaction เลวร้ายเท่าไหร่ครับนักลงทุนครับ คือไม่ได้ทุบลงมานะหมายถึงดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันมีข่าวดีบางอย่างครับทุกท่าน นี่เป็นข่าวดีตรงนี้เลยครับนักลงทุนครับ ที่ทำให้ตลาดเอเชียเปิดบวก แล้วก็ตลาดอเมริกานั้นเริ่มมีการฟื้นตัวครับนักลงทุนครับ ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะครับก็มีการขยับปรับตัวสูงขึ้นรวมไปถึง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ด้วย หลังจากที่โฮเวิร์ด ลุตนิก รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐ ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Fox News ว่าสหรัฐนั้นอาจจะเจรจากับแคนาดาและเม็กซิโก เพื่อที่จะพบกันครึ่งทางในการหาทางออกเกี่ยวกับมาตรการภาษีศุลกากร ลุตนิกได้กล่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะนะประกาศข้อตกลงประนีประนอมเกี่ยวกับภาษีศุลกากรกับแคนาดาและเม็กซิโกในเร็วๆนี้ โดยข้อตกลงที่อาจจะเกิดขึ้นนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการปรับลดภาษีนำเข้าลงบางส่วน จากอัตราภาษีระดับที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ประธานาธิบดีทรัมป์เรียกเก็บจากทั้งสองประเทศครับ ดัชนีดาวโจนส์นะครับเมื่อทราบดังกล่าวทราบข่าวดังกล่าวปุ๊บเขาก็มีการฟื้นตัวทันทีครับในภาพที่นักลงทุนเห็นนี่คือ ยู เอส หนึ่งร้อย ก็คือ NASDAQ นะครับแล้วก็นี่คือดาวโจนส์ครับแล้วก็ ยู เอส ห้าร้อย เช่นเดียวกัน แต่น่าเสียดายนักลงทุนครับ เราย้อนกลับมาดูตัวนี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับตัวที่น่าเห็นใจและหนักหน่วงที่สุดคงหนีไม่พ้น ราคาน้ำมันดิบครับเมื่อคืนนี้ปรับตัวลงนะฮะและในช่วงเช้าวันนี้แม้ว่าตลาดจะรับข่าวดีว่าอาจจะมีการประนีประนอมเจรจากันนะระหว่างแคนาดากับเม็กซิโกและก็สหรัฐอเมริกาแต่การที่เขาจะประนีประนอมกันได้แน่นอนครับถ้าอเมริกาตกลงกับแคนาดาได้มันก็จะเป็นลบกับราคาน้ำมันดิบอีกครับก็เลยทำให้เขาย่อตัวลงมาครึ่งทางเลยจากที่เขาดีขึ้นไป เอาตกลงมันยังไงคุณครับก็ในเมื่อเจรจากันได้ เศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้ผันผวนเศรษฐกิจก็ดีก็ควรจะบวกต่อน้ำมันก็ใช่อยู่ครับแต่บังเอิญว่าต้นเรื่องดังกล่าวเดี๋ยวมันเป็นเรื่องของแคนาดาด้วยที่ก่อนหน้านี้ถ้าแคนาดากับอเมริกามีปัญหากันปุ๊บมันจะหนุนให้ราคาน้ำมันดิบขึ้นได้เพราะว่าอะไรครับอเมริกาก็นำสินค้าซึ่งก็คือน้ำมันดิบจากทางฝั่งของแคนาดาเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นมันก็เลยเป็นทั้งบวกเป็นทั้งลบกับทางฝั่งของราคาน้ำมันขาบายก็ต้องบอกว่าอาจจะยังลำบากกายลำบากใจสักนิดนึงนะครับนักทุนดังนั้นจับตาดูกันต่อไปครับถ้าดูกันตาม pattern เทคนิคละคุณถ้าดูกันตาม pattern เทคนิคโอกาสในการดีดตัวระยะสั้นเนี่ยมีแต่ถ้าจะถามว่ากลับไปเป็นหน้า buy ได้เลยไหมคำตอบคือยังไม่ได้เนื่องจากว่าอะไรครับยังไม่เห็น pattern ขา buy อย่างชัดเจนนะสำหรับผมก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับนักทุน แล้วก็เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะมีข่าวอะไรเพิ่มเติมจีนเพิ่มงบกลาโหม เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้รับมือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ตัวนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ แหล่งข่าวเผยสหรัฐยูเครนมีแผนจะลงนามในข้อตกลงด้านแร่ธาตุอีกครั้งอ่าเมื่อเมื่อคืนนี้เห็นข่าวอยู่ เห็นข่าวประธานาธิบดีของยูเครนก็คือโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับก็ออกมากล่าวไว้ว่าก็ อเมริกาเนี่ยเป็นพันธมิตรที่ดีนะ ผมเองก็อยากจะเจรจากับเขา รวมไปถึงมีการเสนอแนวทางการยุติสงครามด้วย ถามว่าเสนอแนวทางอย่างไรจากทางฝั่งของยูเครน ยูเครนก็บอกว่า เริ่มต้นก่อนเลยนะฮะ รัสเซียเนี่ยเลิกโจมตีทางอากาศใส่ยูเครนได้แล้ว แต่ก็แน่นอนครับข่าวนี้ไม่ได้มีผลอะไร เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข่าวนิดนึงครับนักจุดครับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานเมื่อวันอังคารก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาว่าคณะบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และยูเครนนั้นมีแผนที่จะลงนามในข้อตกลงด้านแร่ธาตุซึ่งก่อนหน้านี้ล้มเหลวไปแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ตึ๊ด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 อ่าโอเคครับยังไม่มีการระบุนะครับนักทุนว่าจะมีการเจรจากันเพิ่มเติมเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะติดตามประเด็นตรงนี้ต่อไปครับทุกท่านเดี๋ยวปิดท้ายกันที่ข่าวสารนอกตารางนิดนึงนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ China Two Sessions meeting set to conclude on eleven March นะครับโอเคข่าวนี้พี่ๆนักทุนคนที่เทรดน้ำมันจับตาดูหน่อยแล้วกันนะครับนักทุนนะว่าการประชุมนะครับของ สภาในประเทศจีนเนี่ยซึ่งเป็นการประชุมประจำปีของเขาเลยนะครับนักทุนในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมดังนั้นใครเทรดน้ำมันดิบหน้าบายอยู่คงต้องคาดหวังการฟื้นตัวในสัปดาห์หน้าแล้วเพราะโดยปกติแล้วการประชุมสภาของประเทศจีนที่เป็นการประชุมใหญ่จะมีการเปิดเผยแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วยถ้าตลาดขานรับกันดีราคาน้ำมันดิบจะฟื้นได้แต่ถ้าข่าวตัวนี้ช่วยน้ำมันดิบให้ฟื้นไม่ได้ลำบากหน่อยนะทุกคนนะอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับทุกท่านครับตอนนี้อยู่ด้วยกันประมาณสามร้อยกว่าท่านแล้วจะเป็นไปได้ไหมถ้าผมอยากจะให้พี่ๆนักทุนนั้นช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับถ้าสะดวกนะส่วนใครที่ไม่เป็นไรครับอยู่ที่ทำงานอยู่แล้วแชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ อ่ะเดี๋ยวดูเพิ่มเติมนิดนึง อันนี้เหมือนข่าวเมื่อวานเลยนะเนี่ย โอเคครับผม ผมขอดูก่อนนะว่ามีอะไรจะมีผลกับตลาดของเราหรือเปล่า โอเค China นะครับ set จี ดี พี growth target for ปักหมุดเป้าหมายการเจริญเติบโตของตัวเลข จี ดี พี ปีนี้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศจีน ตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมเห็นมาหลายปีแล้วนะครับ ขอดูนิดนึงนะ ทรัมป์นะครับ ลุงทรัมป์ยืนยันว่านะครับผมเดี๋ยวจะมีการเพิ่มในส่วนของการสนับสนุนให้กับการสร้างเรือด้วย Shipbuilding ตัวนี้ Trump should get rid of Chips Act tariffs will require period of adjustment ขอดูนิดนึงนะครับอ่ะขอดูตัวนี้หน่อยนะเผื่อมีผลอะไร อ๋อโอเคโอเคโอเคครับก็ยังมีการขึ้นภาษีอยู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้มีกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์ในอเมริกาออกมากล่าวไว้นะครับว่าถ้าลุงทรัมป์ไปขึ้นภาษีพวกเหล็กและอลูมิเนียมเนี่ยมันจะทำให้รถยนต์บางส่วนเนี่ยมันจะต้องมีการปรับราคาขึ้นด้วยนะซึ่งก็จะสร้างผลกระทบให้กับประชาชนอีกครับ มีเพิ่มเติมไหม โอเคอ่ะไม่มีแล้วนะครับนายทุนครับทีนี้ต่อไปเดี๋ยวได้เวลาสรุปในส่วนของตัวประเด็นทองคำกันแล้วครับทุกท่านขอบคุณครับ